อ่าครับกราบสวัสดี
ส่งไปปั๊มส่ง
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มาหาลุงอบตนะครับ นานแล้วไม่ไม่ได้ไลฟ์ตั้งแต่ก่อนสงกรานต์แล้วไม่ได้ทำคลิปนะครับ เอาวันนี้มีโอกาสได้แวะมาหาว่าไปจัด หานกต่อ อาชีพเก่งๆคารมดีๆมาเนาะ
โอ้
ตัวนี้มีอ่างกี่คำสองคำ
เล่นอ่างสองคำตัวนี้สองกุก
คารมครบเครื่องมีหนุนอ่างบ่ล่ะ
อารมณ์หนาอารมณ์เยอะ
มีหนุนอ่างไหม
อารมณ์เยอะ
มีหนุนอ่างบ้างไหม
มีขัดมีหนุนอ่าง
บ้าง
อ่า
แต่อ่างเป็นนกอ่างไม่เยอะเนาะแต่คารมนี่เรียกคำคูคำ
อ่างอ่าง อารมณ์นี่
อยู่กับลุงติด
รับรับประกันอารมณ์
เออลุงกี่ตัวเอาไปเช็คมาได้เฉลยกี่ตัวแล้วนะ
อารมณ์เยอะ โอ้ยมันก็
สี่ มาอยู่กับลุงเนี่ยเฉพาะเอามา
อ๋อเฉพาะเอามาเล่นมันก็ เพิ่งได้สี่ห้าตัว
เออผ่านคือพร้อม
มีเจ้าของเดิมก็เป็นร้อยสองร้อยนั่นแล้ว
สู่มือเอฟซี ละ นี่นกห้าปีนะครับนกสี่ห้าปีเป็นสองกูแกมเนาะ
สองเกม
อ่ะเดี๋ยวยกลงมาจดให้ชมจดคู่อยู่เนาะ เออนกเก่าละอ่ะเดี๋ยวลุงยกมาชม ชมลายครับผม
กำลังถ่ายผลเลยนะ
นี่ครับอ๋อกำลังถ่ายขนแซมแต่ก็เล่นใช่ไหม
โอ้เต็มเลยเนี่ย
เล่นไหมตัวนี้
เท้ามันหล่นเต็ม
ตัวนี้มันถ่ายขนไหมล่ะ
ตัวนั้นบ่ถ่ายตัวนั้นโอ้
มาถ่ายเหรอ เออขนกำลังสวยนะครับ
มันสุดแล้วเดี๋ยวนะตัวนั้น
สุดเพิ่งสุดใช่ปะ เนี่ยครับผมตัวนี้สองกุกแกมหนักสองหรือหนักหนึ่ง ส่วนมาก หนักไปทางสองกุกหรือหนึ่งกุก
โดยมากก็หนึ่งกุก
อ๋อนั่นแกมสองปะปลาย ดูครับความจวดนะครับคารมสุดยอดนะครับตัวนี้
โอ้อารมณ์หนาอารมณ์เยอะ
คารมหนา
อารมณ์เยอะตัวนี้ หน่อยนก
จวดบ่
อารมณ์
อ่าดูนะครับ เล่นดีนะครับตัวนี้แกเช็คแล้วนะครับผม
โอ้สนใจ
ความจวด
โอ้ยนกดีจังเลย
ปลานกดีจังเลย
นกเข้ามานี่เล่น ไป
ตัวนี้รับประกันการเล่นเลยใช่ไหม
อืม กันเลย
นี่ครับเจ้าจรวดเจ้าจรวด
สี่ห้าตัวแล้ว
หล่อๆนะครับผมใครสนใจก็
ยังไม่มีภาพสักตัวเลย
เออออกไปติดทุกรอบเลย
เออไปทุกรอบเลย
หมานนกหมาน
ไปขั้นแรกไปตรงที่
เหนียวเหนียว
สิบล้อเนี่ย
เออ
ตัวแรกอะ ตรงที่เหลือตัวเดียวตัวเมีย
เออ
เอาตัวอื่นไปต่อไปนะไม่ยอมเหยียบ เข้ามามาเฝ้าตัวนี้ไป
แป๊บเดียว
เอามาเฝ้าอยู่พักเดียวก็โดดใส่ตัวนี้ <laughs> คิดว่านกมันไม่เหมือนกันนะ
<laughs> ต่อแล้วก็มาปล่อยป้าบอกเงี้ยแกไม่เลี้ยงนกใหม่เด้แกอาหารแต่นกต่อมาแบ่งแล้วก็ต่อแล้วก็ต่อ
นก เออเนี่ยมันจะมันจะดูมาดูมาเล่นตรงเนี้ย
ต่อเช็คให้ นี่นะครับอ่ะใครสนใจก็โทรมาครับเจ้าจรวด
ต่อ
อันนี้ครับผมเอาออกมาแขวนให้ชมนะครับ ขันโยน อันนี้เสียงมัน กักกักนะครับ ขันข้างล่างนะครับ มันขันต่ำนะครับ เนี่ยครับ ถ้าขึ้นต้นมีเสียงไปกว่านี้อีกนะครับผม นกมันหลายเสียงครับ นกต่อเก่า นกต่ออายุ ค่อนข้างดีความเก่านะครับ ก็คือนกมันจะ มีหลากหลายสไตล์นะครับ เสียงมันก็จะ มีหนักมีกลางมี เร่งนะครับนะครับนี่ครับคือนกต่ออาชีพนะครับนี่ครับดูครับ สายป่าภูเขาเพชรบูรณ์แท้นะครับโอ้ห่างหายกันไปนานนะครับผมนี่วันนี้มาจัดของเด็ดให้อีกแล้วนะครับ อ่าสองแกมนะครับใครสนใจนะครับตัวเก่งนะครับตัวนี้ อืมนะครับผม เป็นนกเสียงกลางปีนนะครับ มีอ่าง คารมนะครับ อ่า คารมดีมากนะครับรับประกันเรื่องคารมนะครับนกตัวนี้นกป่าร้อยนะครับ เล็บเริ่มสมบูรณ์นะครับ อ่ามาอยู่กับแกก็เช็คได้ห้าตัวแล้วนะครับ แต่อยู่กับเจ้าของเดิมเชลยสองร้อยบวกนะครับนกอายุกงห้าปีนะครับเข้าห้าปี เนี่ยครับ ดูความเก๋าครับ แขวนต่ำๆก็ขันนะครับ นี่นะครับแขวนไม่ถึง ประมาณห้าสิบเซนนะครับหกสิบเซนจากพื้นนะครับผม เนี่ยครับดูความเก๋านะครับ นกต่ออาชีพนะครับนกพะเนียดนะครับ ใครสนใจนะครับใครหานกต่ออยู่ใครอยากได้ของแท้แน่นอนก็ค่ายนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์ครับ ตัวนี้วงนอกดีวงในเหนียวนะครับผม เนี่ยครับขนาดอากาศร้อนๆนะครับผมมาตอนเที่ยงตอน จะบ่ายนะครับนี่ครับดูครับ อ่ะใครสนใจก็ทักมาครับตัวนี้ สองกุกห้อยมีอ่างนะครับเวลา ปล่อยคารมเวลานกเข้านะครับมีอ่างปนนะครับตัวนี้แต่มีแน่นอนรับประกันนะครับ สองกุกแกมเสียงกลางปินใหญ่คูอ่าง นะครับนกต่ออาชีพนะครับผม ใครสนใจก็โทรมานะครับดูลายครับยังสวยนะครับผม ใครชอบก็โทรมาครับของเด็ดเพชรบูรณ์นานๆผมก็เพิ่งจะว่างมาทำคลิปให้นะครับผม เดี๋ยวผมให้ชมลายกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการตัดสินใจเนาะใครพร้อมโอนก็ทักมานะครับตัวนี้ ชื่อเจ้าจรวดนะครับ เล็บลบสมบูรณ์ดี หางก็โอเคนะครับก็มีหักบ้างเพราะว่านกเข้าพะเนียดเนาะเนี่ยกำลังออกมา นี่ครับสีนี้กำลังออกมาคือว่าเป็นนกที่นิ่งพอสมควรนะครับ อ่าเข้าพะเนียดไม่ดิ้นไม่อะไรนะครับผม ก็มีบ้างนะเป็นลูกป่า ร้อยเป็นปกตินะครับ นะครับแปลกหน้าเข้ามาก็ขนาดผมแปลกหน้าถือกล้องเข้ามาก็ยัง ไม่ดิ้นไม่อะไรนะครับคือความเก๋าก็ สุดยอดนะครับผมความเก๋านี่คือความเจนนะครับนกบางตัวเก๋าจริงแต่คนแปลกหน้าเข้าไม่ได้นะครับเนี่ยครับ อ่าใครอยากได้นกต่ออาชีพไปเล่นก็ทักมาโทรมานะครับสำหรับค่ายนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์นะครับ อ่าก็หลังสงกรานต์แล้วนะครับก็อ่ะมาทำคลิปให้ชมกันนะครับ ห่างหายกันไปหลายวันนะครับผมตัวนี้ชื่อเจ้าจรวดนะครับคารมสุดยอดคารมนะครับผมตัวหมานอีกตัวหนึ่งที่ อ่ะมา แบ่ง เอฟ ซี นะครับแกเอามาเช็คแล้วนะครับถ้าไม่ดีแกก็จะไม่โทรบอกผมมาถ่ายคลิปนะครับถ้าตัวไหนผ่านตาแล้วคือไปสร้างชื่อเสียงได้ก็แกจะโทรมาบอกผมให้มาลงคลิปนะครับผมอ่ะถ้าใดสนใจก็ ทักมาครับผมเจ้าจรวดนะครับผมสองกุกแกมเสียงกลางปินใหญ่คู่อ่างคารมขัดหนุนครบเครื่องนะครับอ่ะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม สนใจก็โทรมาทักมาครับ